بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
الحمد لله رب العالمين.
การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก
الرحمن الرحيم.
ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
مالك يوم الدين.
ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน
إياك نعبد وإياك نستعين.
เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ
اهدنا الصراط المستقيم.
ขอพระองค์ทรงแนะนำพวกข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามิใช่ในทางของพวกที่ถูกกริ้วและมิใช่ทางของพวกที่หลงผิด